เอดาเมว่าคลินิกเพื่อสุขภาพและเสริมความงามนะคะ Wellness Anti-Aging and Beauty โดยทีมแพทย์ผู้ชำนาญการนะคะครบครันด้วยเครื่องมือและก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยปลอดภัย อีกทั้งยังได้มีการนำเข้าเครื่องนะคะ Hyperbaric Oxygen Therapy แห่งแรกในย่านสายไหมนะคะเพื่อตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้บริการที่ใส่ใจในเรื่องการดูแลสุขภาพควบคู่ไปกับความงาม ทั้งภายในและภายนอกนะคะภายใต้การบริหารงานโดยคุณสาวิตรีนะคะ Clinic Director และคุณอนันต์นะคะ Clinic Manager ของเอดาเมว่าโดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวไปเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีทีมผู้บริหารนะคะต่างตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะเอดาเมว่าคลินิกนะคะวันนี้ grand opening เนาะก็ ขอบขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา ร่วมยินดีกับคลินิกของเรานะคะของเราตั้งอยู่ที่สายไหมเจ็ดสิบสามนะคะ คลินิกของเราเปิดเป็นสาขาแรกเนาะก็อันนี้ขอฝาก ทุกท่านไว้ด้วยนะคะมาใช้บริการที่คลินิกของเราเนาะ เริ่มต้นนะคะคลินิกของเราเริ่มต้นจากการที่เรา มองว่าเรื่องสุขภาพณปัจจุบันนะคะค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเราอยากให้ลูกค้าหรือผู้ผู้บริโภคทุกท่านนะที่เข้ามาใช้บริการนะคะ ได้ทำทุกอย่างครบวงจรในคลินิกของเราค่ะเราก็จะดูแลเราสัญญาว่าเราจะดูแลลูกค้าทุกท่าน เหมือน เหมือนลูกค้าเป็นคนในครอบครัวของเรานะคะ หัตถการของเราจะมี ครบวงจรหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skin นะคะในเรื่องของเลเซอร์ มีโบท็อกฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรามี anti aging นะคะก็เป็น wellness นะคะก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพของลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะที่เราจะจะเขาเรียกว่าอะไรคะเอาเข้ามา ในเขตสายไหมนะคะก็คือเป็น hyperbaric ค่ะซึ่งในเขตสายไหมตอนนี้ยังไม่มี hyperbaric hyperbaric จะเป็นอะไรที่จะมีใน จะมีในในเมืองมากกว่านะคะเราอยากให้ลูกค้าที่อยู่นอกเมืองเนี่ยได้ เขาเรียกว่าอะไรคะได้ ได้มีสุขภาพที่ดีให้ทั่วถึงด้วยลูกค้าจะได้ สามารถดูแลตัวเองได้ค่ะเทคโนโลยีใหม่ๆตอนนี้
จริงๆจริงๆมองว่าตัวเครื่อง hyperbaric ครับเป็นเครื่องที่สามารถช่วยช่วยให้เรารู้สึก ถ้าปกติเราต้องไปโรงพยาบาลครับในใช้การบริการที่เรื่องสุขภาพเราต้องไปโรงพยาบาลในกรุงเทพซึ่งมันจะเป็นโรงพยาบาลในเมืองเดินทางระยะไกลแต่ของเรามันเป็น innovation ที่เขาสามารถมาใช้บริการที่คลินิกเราได้เราไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทางอีกอย่างหนึ่งคือเราอยากให้คนมีสุขภาพดีเพราะฉะนั้นตัวนวัตกรรมตัวนี้ที่เราเอามาให้ครับเราเอามาให้คนในพื้นที่สามารถได้ลองใช้ในราคาที่ถูกกว่าที่ไปที่โรงพยาบาลนะครับ คือในแง่ของการตลาดครับสิ่งที่เรามองครับเรามองว่าด้วยตัวคอนเซปต์หรือแนวความคิดของคลินิกเราเองเป็นลักษณะเป็นคลินิกที่ทำสำหรับครอบครัวแล้วก็เหมือนกับมาสามารถมาทำได้ทั้งครอบครัวไม่จำเป็นต้องมาคนเดียวแฟนก็สามารถมาทำมาใช้บริการที่คลินิกเราได้เพราะฉะนั้นเราเจาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มนี้แล้วก็เรายังมองว่าสิ่งที่เรามองคือเราไม่มองในเรื่องของความงามเป็นหลักเรามองในเรื่องของสุขภาพบวกความงามเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าคนเรามีสุขภาพที่ดีครับมันจะ glow มาข้างนอกครับเพราะฉะนั้นสุขภาพที่ดีคือเราก็จะรู้สึกว่าเราสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นั่นคือเรามองว่าเป็นจุดที่เราจะเป็นจุดขายของเราครับ ราคาเรามองว่าเราทำราคาที่คนเข้าถึงได้ครับไม่ทำราคาที่แพงเกินไปแล้วก็มันสมเหตุสมผลคือคนจำเป็นต้องมีสุขภาพที่ดีไม่จำเป็นต้องเสียราคาที่สูงครับสามารถใช้บริการในราคาที่เป็นธรรม
อืม อืม โปรโมชั่นมีค่ะ ในเดือนนี้นะคะเราจะมีเป็นโปรโมชั่นซื้อหนึ่งครั้งแถมหนึ่งครั้งค่ะของเกือบทุก ทุกรายการนะคะก็สามารถสอบถามมาทาง ไลน์ แอด เอดาเมว่าคลินิกหรือว่าทางเพจ Facebook ของ เอดาเมว่าคลินิกได้ค่ะ
จริงๆเรามองว่าจุดเด่นของคลินิกเราหนึ่งคือมีอยู่สามเรื่องหลักๆเลยนะครับหนึ่งคือเรื่องของการบริการเราหมอเราเองก็คือเราเป็นหมอเฉพาะทางแต่ละด้านครับไม่ว่าอย่างที่ทางคุณเล็กได้เกริ่นไปแล้วมีทั้ง anti aging มีเรื่องของ aesthetic มีเรื่องของ skin แล้วในอนาคตอาจจะมีหมอในกลุ่มของที่เป็น hormone therapy ด้วยนะครับแล้วก็สองคือในเรื่องของสถานที่อย่างที่ทุกท่านเดี๋ยวจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมคลินิกครับสถานที่เราค่อนข้างเป็นส่วนตัว เราจะไม่รู้สึกให้ความรู้สึกว่ามาคลินิกเรารู้สึกเหมือนคลินิกอื่นที่ค่อนข้างพื้นที่เล็กนะครับยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันโควิดมันก็ยังระบาดอยู่การที่มาคลินิกในพื้นที่แคบๆก็จะรู้สึกไม่ comfort เท่าไหร่มาที่เราก็จะรู้สึกเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างคืออย่างที่เห็นคือพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟที่ connect อยู่กับของคลินิกเราให้ความรู้สึกอย่างที่เราบอกว่าเหมือนกับเป็นครอบครัวมาบางทีแฟนมาทำหน้า สามีก็สามารถมานั่งทานกาแฟที่ร้านได้ครับมันก็จะมีความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้น
ก็ อยากให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคท่านนะคะเปิดใจมาใช้บริการกับเอดาเมว่าคลินิกนะคะ อยากให้เอดาเมว่าคลินิกอยู่ในใจของลูกค้าทุกท่านค่ะ
และสำหรับคุณหนุ่มๆสาวๆนะคะที่สนใจสามารถสอบถามโปรโมชั่นสุดปังต้อนรับการเปิดคลินิกนะคะได้ที่เว็บไซต์นะคะรวมไปถึง ไลน์ แอดของทางคลินิกได้เลยนะคะ